สปอนเซอร์หลัก
วันนี้เดินกี่รอบแล้วค่ะ
ขอบคุณสปอนเซอร์
วันละรอบค่ะ
คนละคนละหนึ่งรอบ
ค่ะ
พี่ไกด์ชื่ออะไรคะ
น้องออนค่ะ
น้องออนนะคะ
เดี๋ยวเราไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาก่อนขึ้นนะคะ จะได้ขึ้นลงปลอดภัยค่ะ เดินทางมาไกลค่ะ
มาไกลจัง
คุณแม่เป็นอย่างนางตากแดดก็
ครับ
วันนี้ก็
ถ้ำนาคาอีกหนึ่งพันสองร้อยเมตรนะฮะ หนึ่ง
พี่เบลล่าประมาณ
ทางก็เริ่มชันแล้วนะคะ
ตอนนี้เราเดินมาได้สองร้อยเมตรแล้วนะครับ ก็เหลืออีกหนึ่งพันเมตร ไปถึงจุดมุ่งหมาย
ตั้งใจมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้คือจุดหนึ่งพันเมตรนะฮะ ต้องขึ้นไปอีกหนึ่งพันเมตร เป็นไงบ้าง ยังไม่ถึงเลยนะ ถึงไหนแล้วเนี่ย น้องสาวเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยครับว่าถึงไหนแล้ว สบายมากแม่ชิว
ครึ่งทางแล้ว
แต่ตรงนี้สวยนะเนี่ย
ๆคน
จะตายแล้ว
สู้ อีกนิดเดียว
อีกหนึ่งร้อยเมตรค่ะ จะถึงแล้ว
ค่ะ
โอเค
ในถ้ำก็คือห้ามสัมผัสนะคะ ห้ามรับประทานอาหารภายในถ้ำ ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามขีดเขียน และก็ห้ามเก็บของออกจากนอกถ้ำค่ะ
โอเคค่ะ
ระวังลื่นนะคะ
นี่จะเป็นทางเข้าถ้ำนะฮะ ห้องสวยอ่ะ
ค่ะ ตรงพระหน้าปกเลย ทำจิตใจให้นิ่งๆ
ไหว้พระขอพรนะฮะ ที่เห็นแบบหัวชัดเจนอะ
มาทางนี้ค่ะ ก็เหมือนหัวอีกหัวหนึ่งแต่อุทยานยังแบบเข้า ยังไม่นับเข้า
ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ประตูเมืองลับแล
อุ๊ยแม่อันนี้ก็ดาราก็ถ่ายเยอะนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตรงนี้จะเป็นอะไรนะคะพี่
อ่า เป็นอีกมุมที่ว่าเหมือนเหมือนงูอ้าปากค่ะ
งูอาปากนะคะ
ค่ะ
ต่อไปเราจะไปดูหัวนาคาที่หนึ่งนะฮะแปดร้อยเมตร
อันนั้นคือบึงโขงหลงค่ะโน่น
บึงโขงหลง
ค่ะ อันนี้ก็เป็นถนนเส้นที่ว่าเราขับรถมาเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
รวยมากแม่
ค่ะ ขวามือทางนั้นก็เป็นทางฝั่งนครพนม
อย่างนี้
ที่ว่าเห็นไกลๆนั่นแหละที่ขับรถมาก็เห็นเจดีย์ตรงนั้นนะคะ
ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะคะ
ตรงนี้เป็นอ่าเป็นแอ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะที่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่ในตำนานเขาก็เลยบอกว่าตรงนี้แหละเป็นที่อ่าพญานาคออกไปมาหาสู่กันได้สามจุดคือคำชะโนดแล้วก็สปปลาวแล้วก็นี่ค่ะ
โอเค
ภูลังกาเรา ไปไอเจดีย์ปู่เสาก่อนนะคะ เพราะว่าท่านมาก่อนหลวงปู่วังเนาะ
อืม เพิ่นมาเพิ่นก็สร้างเหรอ
อ่าอันนี้ลูกศิษย์คนสั่งค่ะ
อ๋อ
ข้างบนจะเป็นเจดีย์หลวงปู่หวังนะคะ ขึ้นไปหนึ่งร้อยเมตร บันไดหนึ่งร้อยสี่สิบขั้น ต่อไปเราจะไป ดูหัวนาคาที่หนึ่งนะฮะ สี่ร้อยเมตร กันต่อจ้า จะเป็นนอนขดนะฮะ โผล่หัวออกมา ถอดรองเท้าเดิน
ถ้าหึงเองกับพี่รอง เราเราบอกเราไม่ชอบเธอเลยอะ ไหว้พระก่อนไหมพี่พี่จะไหว้เปล่า
ไม่ไหวเลย
ก็เดี๋ยวพี่ให้แปมแปมมันช่วยประคองอ่ะช่วยประคองหนูมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูเดินลำบากไงช่วยประคองแล้วก็ทางทางนู้นก็จะเป็นเฟิร์สเฟิร์สกับคุณโทก็จะประคองกันมาอะไรอย่างเงี้ยและทิศที่จะไปคือทิศเหนือ ไอ้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะลงมาทางนี้ปุ๊บทิศเดมาถูกทางแน่นะอะไรอย่างเงี้ย มึงไม่คิดจะแบ่งทางให้ใครเลยเหรอไป
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยนะคะแป๊บนึงค่ะ
ถ่ายไหม
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้จะเป็นย่างของเรานะฮะ แม่สวัสดีค่ะ ตายตอนจบนะฮะ
จองในแอปก่อนก็ได้ แล้วก็ถ้าจะขึ้นกับหนูก็จองหนูประมาณนั้นค่ะ น้องออนค่ะ
นี่นะฮะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะมาเที่ยวหน่อย
อ่า อยากให้นักท่องเที่ยวเชิญชวนมาเที่ยวนะคะ เที่ยวแบบ ไม่เมื่อยไม่ไม่ไม่เหนื่อยมาก <laughs> คือถึงทุกคนค่ะ
ได
จะหนักแค่ไหน้ก็จะพาขึ้นถึงทุกคน <laughs> อาการหนักแบบอายุเยอะๆก็จะพาขึ้นถึง
ได้
รายละเอียดล่ะคะว่าเออ
รายละเอียดก็
ก็
ค่าใช้จ่ายอะไรยังไงอะไรอย่างนี้
ต้องจองผ่านแอปก่อนจองผ่านแอปก่อนค่ะ แล้วก็
แล้วมีใคร
น้ำอย่างน้อยคนละสองขวดกระเป๋าเป้ แล้วก็ข้าวอย่างเงี้ย เอากลับมากินข้างบนได้เอาไปกินข้างบนได้ค่ะ
อ๋อ
ขนมก๊อบแก๊บอย่างเงี้ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกันติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ